แผ่นพาเลทนะคะ ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์หนึ่งเมตรคูณเมตรยี่สิบนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ประมาณ อ่าจริงๆอ่ะถ้ามันเป็นไอของ stack ของเขาเลยอ่ะตัวนี้ก็คือ สี่พันห้าร้อย กิโลนะคะ แต่จริงๆ ถ้า Dynamic Weight ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนะคะ อันนี้เป็นงานที่จะเตรียมส่งของให้กับลูกค้ามหาวิทยาลัยนะคะ เพราะว่า พวกเก็บยาพวกทำ เขาเรียกว่าระบบงานที่ได้ standard เวลาการจัดเก็บงานที่ได้มาตรฐาน กลุ่มอุตสาหกรรม หรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมเองนะคะ หรือว่าตัวโรงงานเองก็ต้องใช้อ่า พาเลทที่ไม่มีความชื้นนะคะ ไม่ไม่มีโอกาสปัจเจกที่จะเกิดให้กับ เกิดเชื้อราเกิดอะไรนะคะ แล้วตัวนี้จริงๆใช้โฟล์คลิฟต์เสียบเข้าได้นะคะ ก็ สั่งได้นะคะ เพราะว่าปกติถ้าเอ่อ rack ที่จะเอาเข้ามาไว้ standby ที่ร้านเนี่ยจะเป็นรุ่นที่แบบถูกกว่านี้นะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องใช้หนาขนาดนี้ แต่ว่าตัวนี้พอดีมันเป็นงานออเดอร์ของลูกค้า ที่เป็นกลุ่มอ่าโรงกึ่งกึ่ง โรงพยาบาลนี่ก็คือกึ่ง กึ่งกึ่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนาะเพราะว่าอุตสาหกรรมด้านการแพทย์ของประเทศไทยอ่ะ มีความค่อนข้างจะแข็งแรงมากนะคะ